การน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี สู่ปฏิบัติการปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตำบลหนองบัวใต้ อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก มีทั้งหมด เจ็ด หมู่บ้าน ได้แก่บ้านหนองปลือ บ้านหนองบัวใต้ บ้านคลองห้วยทราย บ้านดงปู บ้านท่าเล่ บ้านห้วยทรายสอง และบ้านหนองตาชื่น
ผมชื่ออดิศรกรอยู่เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลใต้แล้วทุกวันนี้ผู้นำหมู่บ้านได้เชิญชวนให้ชาวบ้านปลูกผักนอกริมรั้วก็คือตามที่เห็นนี้ เพื่อลดรายจ่าย ให้ให้ให้น้อยลงขึ้น ให้ชาวบ้าน ได้อยู่กินดีกว่าดีกว่าเดิม
สำหรับกิจกรรมเส้นทางนี้มีผลผู้คนรักกัน ระดับตำบลหนองบัวใต้ อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก ได้คัดเลือกหมู่บ้านที่อยู่ในระดับดี นั่นคือหมู่บ้านหนองปือ หมู่ที่หนึ่ง ตำบลหนองบัวใต้ อำเภอเมืองตาก จังหวัดตาก เป็นเส้นทางต้นแบบ เป็นเส้นทางแห่งการเรียนรู้ เริ่มตั้งแต่บริเวณหัวสะพานวังหินหนองปือ ถึงวัดหนองปือ ระยะทางอยู่ที่ ห้าร้อย เมตร สำหรับเส้นทางนี้ประชาชนในครัวเรือนเป้าหมาย มีการปลูกผัก สิบ ชนิดต่อครัวเรือนอยู่แล้ว และได้มีการส่งเสริมให้ประชาชนออกมาปลูกผักบริเวณหน้าบ้าน ไม่ว่าจะเป็นไม้ผล ไม้ยืนต้น พืชผักสมุนไพร เพื่อเป็นแบบอย่าง เพื่อเป็นศูนย์แบ่งปัน เพื่อเป็นคลังอาหารของชุมชน และเป็นต้นแบบ เพื่อรองรับการขยายผล การน้อมนำแนวพระราชดำริ ให้ประชาชนในครัวเรือนเป้าหมาย มีการปลูกผักตั้งแต่ สามสิบ ชนิดขึ้นไป เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารให้กับประชาชนในครัวเรือนเป้าหมาย รวมถึงขยายผลต่อเส้นทางอื่นๆในหมู่บ้าน